สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วหลายคนคงกำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานนะคะ ขับกลับบ้านช่วงปีใหม่หรือว่าใครที่กำลังมองหาอะไรใหม่ๆ วันนี้เล็กขออนุญาตแนะนำเลยนะคะ กับรถกระบะ 4 ประตูเข้าใหม่เพิ่งมาสดๆร้อนเลยนะคะ มากี่คันก็ไม่เคยพอค่ะ กับรถ TOYOTA HILUX VIGO CHAMP Double Cab 2.5e เกียร์ธรรมดาปี 2012 ค่ะ รุ่นนี้ฮอตฮิตมากๆนะคะ เขาจะมาเป็น 4 ประตู cab หรือว่าตอนเดียวก็คือขายออกหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นรถกระบะแบรนด์หลักนะคะ ซื้อไปใช้ราคาไม่ตกง่ายๆ ดูแลง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เล็กจะพามาดูรีวิวเจาะลึก TOYOTA VIGO CHAMP Double Cab คันนี้กันค่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับรถ TOYOTA VIGO CHAMP ต้องถูกใจคันนี้แน่นอน สวยเด่นรอบด้านมากๆ เรามาเริ่มดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ ด้านหน้าเขาจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ 3 ชั้นมาพร้อมกับไฟหน้าดวงใหญ่ๆ ใสๆนะคะ ตรงฝากระโปรงมีจมูกช่วยระบายอากาศได้ดีเยี่ยม ถือว่าเป็นดีไซน์เฉพาะตัวของตัว Vigo Champ เขาเลยค่ะ และด้านข้างเขาจะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 16 แข็งแรงทนทานขับขี่ดีสุดๆ ด้วยยาง Bridgestone 4 เส้น กระจกมองข้างไม่ธรรมดาสามารถปรับเข้าออกได้แบบไฟฟ้า และมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวด้วยนะคะ ของแต่งเขาจะเต็มมากๆ เริ่มแรกเลยที่บันไดข้างมีติดตั้งให้แล้วซ้ายขวา และคันนี้ก็เพิ่มความสวยงามด้วยสติกเกอร์แนววินเทจที่เฉดสีสวยสุดๆ ติดแล้วตัดกันกับตัวรถสีขาวนะคะ สวยงามไม่เหมือนใครแน่นอน ถัดมาที่ด้านหลังของแต่งที่ไม่มีไม่ได้ของร้านเราก็คือ roll bar เหล็กสีดำนะคะ แถมให้ทุกคันไม่มีกักแน่นอน และในส่วนของแม็กไลเนอร์คันนี้ใหม่กิ๊กไร้ร่องรอยของการบรรทุกหนักหรือว่าใช้งานหนักค่ะกันชนท้ายเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกได้ว่าใครได้ไปไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยพร้อมใช้งานสุดๆค่ะ ภายในเขาคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดทั้งตัวคอนโซลและตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำทำความสะอาดง่าย ส่วนกระจกสีบานหน้าหลังสามารถปรับขึ้นลงได้แบบไฟฟ้า กระจกมองข้างก็สามารถปรับเข้าออกได้แบบไฟฟ้า ระบบไฟฟ้ามาแน่นๆค่ะ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ 140,000 กว่าโลเท่านั้น และเครื่องเล่นตรงกลางเป็นเครื่องเล่นจอแสดงผลระบบสัมผัสมีช่องเสียบ AUX แล้วก็ USB เปิดฟังเพลงได้นะคะ แอร์ปรับได้แบบ manual ตรงกลางมีช่องใส่แก้วน้ำให้ 2 ช่อง มีช่องเก็บของมาให้เยอะมากๆ รับรองว่าเก็บของได้เป็นระเบียบเรียบร้อยแน่นอนค่ะ ด้านหลังได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ กว้างขวางนั่งสบายไม่แพ้กันกับด้านหน้าเลยค่ะ ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,500 ซีซี เครื่อง Common Rail Turbo Intercooler ด้วยช่วยในเรื่องการระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมค่ะ สำหรับใครที่ชอบรถ 4 ประตูชอบความประหยัดดูแลใช้งานง่ายๆ แรงดีไม่มีตกจะเดินทางใกล้ไกลคันนี้ไม่มีหวั่นค่ะ ขออนุญาตแนะนำเลยนะคะกับรถ 4 ประตูวีโก้แชมป์คันนี้ค่ะ พร้อมหาเจ้าของใหม่กันแล้ววันนี้นะคะ ในราคาที่เป็นมิตรมากนะคะ เพียงแค่ 278,000 บาทเท่านั้นนะคะ เช่นเคยซื้อสดกับเรานะคะ ไม่บวกแวตหรือว่าค่าใช้จ่ายใดเพิ่มเติมนะคะ ซื้อผ่อนก็คุ้มไม่แพ้กันนะคะ เพราะว่าเขาผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ 5,800 บาทตลอดสัญญานะคะ ระยะเวลาเพียงแค่ 6 ปีเท่านั้นค่ะ สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ